ทักทายทุกคนวันศุกร์ วันศุกร์บ่ายๆทุกคน วันนี้ออกไปซื้อกับข้าวทุกคน ไปจ่ายตลาดวันศุกร์เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์แมทธิวเขามีแข่งฟุตบอล เขาบอกแม่ว่าแม่ต้องไปดูเขาว่างี้ <laughs> ที่สต็อกโฮล์มนั่นน่ะ แล้วทีนี้ก็ ก็เลยว่า อ้าวมีแข่งตอนไหน บอกตอนตอนตอนเที่ยง ก็เลยต้องซื้อกับข้าววันนี้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ต้องแบบหยุดพักผ่อนกันเนาะ ก็เลย วันนี้บ่ายๆก็ออกไปซื้อกับข้าว ทักทายกันวันศุกร์ ทักทายกันสวัสดีสงกรานต์เด้อ <laughs> ป้าป้าลุงลุงตายายทั้งหลาย อันสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องก็ขอให้มีความสุขโชคดีอ่าอยู่เย็นเป็นสุขเนาะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะตายายอ่าป้าป้าพี่น้องทั้งหลายนั่นละก็สงกรานต์เนาะ <laughs> ปีหนึ่งหนหนึ่ง <laughs> ใครได้กลับบ้านก็เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วจ้ะถึงปลายถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพเนาะทุกคนเมาไม่ขับเด้อนั่นแหละสวัสดีสงกรานต์จ้าทุกคนก็เดี๋ยวไปจ่ายตลาดกันจ้าให้อเล็กพาไปร้านไทยหน่อยเพราะว่าจะไปดูพริกแห้งว่ามีหรือเปล่าทุกคน พริกแห้งพริกแห้ง ถ้าเปลือกหนาๆก็ไม่เอา ต้มก็ไม่เปื่อย โขลกก็ไม่แหลก <laughs> เปลือกหนาๆได้อะไรยัง
ได้ใบโหระพา
กับพริกแห้ง
น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็พริกแห้งแต่ว่าไม่มีหลายทิปทุกคน
ไม่มีไรทิปอืม
คนได้ทุกอย่าง
ได้
Vadå? Ja, men jag visste inte. Men jag såg inte bilen.
ได้อะไรอ่ะ
ได้ทุกอย่าง Nej, det ska jag inte.
เออไม่ใช่เอาเอาออกมาทำไม ตัวเองจะกินนะ
Vad? Nej!
อันนี้ก็เชื่อแล้วเนาะ
Ja. Vadå?
โอ้โห มันจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ยป้าด
อีหยัง
ทำไมมันเหนียวแท้ เอากุญแจแม่
ก็ว่า
เอากุญแจ
ไม่อยากให้เด็กกินขนม
ไม่อยากให้เด็กกินขนม ป้ามันคือเหนียวแท้ ถุงมันคือหยาบแท้
เอาคงกุญแจของแม่
อืมป๊อป
ไอ้นี่vi aldrig bruker.
นี่
โอ้โห กว่าจะได้กินเนาะ
ครับ
วันนี้รถแบบนี้รถทำความสะอาดรถมาเก็บ ไอ้ ก้อนกรวดอะที่โรยช่วง สักตะเล็ก ก้อนกรวดที่โรยช่วงหิมะตกอะ <laughs> แล้วก็มาทำความสะอาดถนนถนน
เนี่ย
อืม เละ สี่ห้าคันนะทุกคนในซอยเนี้ย <laughs> เออ มาเก็บลูกกวาดไอ้ก้อนกรวด
น้องน้องบอกตอนผมขับออกกระดานผมขับแล้วไป
เร็วไป มันกระโดดนะ
อืม
อืม <laughs> มีแบบนี้
Ja, kom nu. Hur ser ni bra ut?
เออ
Nu sa jag.
ไป โก้
Men, aber.
ไม่เอาครับ
Det ser det bra.
ใช่ปะ
Mm, ja.
อันนี้สองฟสี่สิบห้า ที่เราใช้ ดีไหม
Pröva nu. Köpte jag.
หนึ่ง ยี่สิบเก้า
Gräsläppler.
ไม่เอา จะขับหรือเปล่าให้พ่อขับ
ใช่ครับ
หมูสันคอกิโลละเก้าสิบทุกคน เอาไหนดี กินอันไหน เยอะไปอันเนี้ย หาได้สักกิโลหนึ่ง โอ้หนึ่งกิโล ดูดอตู้ด้วย
Seksten.
วันนี้สิบเอ็ดสิบสองอีกสี่วัน เอาข้างใน Nei, ikke fem kilo, det er Det har ikke noe plass å være. Snille. สองกิโลก็พอ
นี่ทุกคน มันลูก
ใส่อะไรเหรอพอ ไม่สิมันมีถุงอยู่
Jag vet. Sån.
Det ärถุงhär.
Den tom, tung, ja.
En ryggsäck, en påsen. เดินไปปิดเอประตูห้องอเล็กจีเพราะว่ามัน เพราะว่าไอ้แม่เปิดหน้าต่างแล้วมันแสงมันเข้ากล้องแล้วมันสีแดง ถึงบ้านแล้วทุกคน โอ้ยเมื่อย ซื้อของมา วันศุกร์ ผ้าก็ยังไม่ได้ไอ้นี่ ซักเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตากเลยผ้า
อือฮึ
อืม
ทุกคน
หลายทางแม่อะ โอเค
ผมมีอะไรเล่าให้ทุกคนฟัง
เล่าว่า
เล่าว่าทุกคนฟัง
เล่าว่าทุกคน
เล่าว่าอะไรครับจะบอก
จะเล่าอะไรให้ทุกคนฟัง
วันนี้ทุกคน
อืม
โรงแรมเขียนใน ในคำถามสีดา
เอ่อ ข้อมูลข่าวสารโรงเรียน
ครับเขียนว่าวันนี้วันสุดท้ายที่ซื้อ ตัว
ตั๋ว
พร้อมทุกคน
พร้อม
ครับ
อืม แล้ว
ก็อยากบอก ก่อนผมคิดว่าอ๋อมันแพงทุกคนเพราะว่ามันหกร้อยห้าสิบโครน
แพงเนาะ
ครับแต่ว่ามันมันได้อาหาร
มันได้อาหารด้วย
ครับ แล้วก็ได้เครื่องดื่มด้วย
ได้เครื่องดื่มแล้วก็ได้อาหาร
ได้อาหารสามส่วนฟอร์
เออ
ครับ
อาหารสามเนี่ย
ไม่ยังดีทุกคน
มันก็ยังดีหกร้อยห้าสิบ
ครับ
ไม่งั้นเราเข้าไปแล้วยังไปซื้ออาหารแล้วไปซื้อเครื่องดื่มอีกจ่ายค่าตั๋วหกร้อยห้าสิบแม่ว่ามันแพงไปก็ไม่อยากให้อเล็กไป
ครับ
เสร็จแล้วว่า มันมีเครื่องดื่มมันมี อาหารให้ด้วยพร้อม หกร้อยห้าสิบ
ครับ
อืม
ผมคิด อันนี้แค่หนึ่งครั้งในแคลอรี่
หนึ่งครั้งในชีวิตนี้
ก็ต้องไปเพราะว่าทุกเพื่อนไป
เพื่อนเพื่อนทุกคนไป
เพื่อนทุกคนแล้วก็ทุกนักเรียนด้วย
นักเรียนทุกคน
ครับ
อืมเพื่อนของอเล็กแล้วก็เอ่อเอ่อเพื่อนในห้องเรียน
ครับ
อืม ไปกันหมด
ไป
อืม
ทั้งหมด
ไปทั้งหมด
ก็โทรหาแม่
เอ๊ะจะโทรมาทำไม
ซื้อได้บอโทรแบบนี้
ซื้อตั๋วได้ไหม
ครับ เพราะว่าเพื่อนล็อก
อ๋อเพื่อน
เพื่อนซื้อแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกโทรหาแม่ใช่ไหมก็เพื่อนล็อกใช่ไหมแล้วก็แม่บอกฮิลซะเพื่อน
แม่บอกฝากสวัสดีเพื่อนๆด้วย
ครับ
เออ
แต่ว่าพ่อบอก แม่อยากสวัสดี
อ่า
ก็ผม
เปิด
ครับผมเอาโทรศัพท์ทำอย่างนี้แล้วก็เปิดเสียงก็บอก
แม่ก็เลยฮัลโหล
ครับฮัลโหล ก็สนุกดีทุกคนหัวเราะ
เออ สรุปแม่ก็ได้คุยกับเพื่อนของอเล็ก อืม
เพื่อนหัวเราะ
คือเพื่อนรอเพื่อนรอว่า เอ๊ะแม่จะเออแม่จะให้อเล็กซื้อตั๋วไหมนะ เพื่อนรออยู่ เออแม่ก็บอกว่าเออมันแพงไปจริงแหละ
ครับ
อืม แต่ถ้ามีอาหารมีเครื่องดื่ม
ถ้าไม่มีอาหารมาแพงทุกคน
ใช่ถ้าไม่มีอาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยแพงมาก
ก็จะไม่ไป
แม่ก็คิดว่าไม่มีใครไปอ่ะ
นะ
อืม
แต่ตอนนี้มีสาม
มีสามอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
อืม
ให้โอเคอยู่
ครับ
มันก็รวมในหกร้อยห้าสิบใช่ไหม เราไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
อืม วันวันไหนนะ
ก็
Vilken dag
เครื่องหน้า
Tredje
เอ้ยเดือนหน้า
Tredje maj
วันที่สาม
วันที่สามเอ่อ เอ่อพฤษภาคมทุกคน
ประมาณสาม สามอาทิตย์ทุกคน
เออ ประมาณนั้น อืม ไปไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า แม่ไม่ได้ว่าอะไรจะไปไหนไปไปกับโรงเรียนกิจกรรมโรงเรียนแม่ไม่ว่า
ครับ
แต่ว่าแต่บางทีให้นักเรียนจ่ายเยอะมากอ่ะ
อืม
จ่ายเยอะมากอย่างเงี้ย มันหกร้อยห้าสิบถือว่าแพงมากสำหรับ สำหรับเด็กนักเรียนที่ยังหารายได้ไม่ได้ แม่คิดว่ามันแพงไป อืม โอเคสักห้าร้อยแล้วมีอาหารเครื่องดื่มสำหรับนักเรียนมันก็ยังโอเค อันนี้มันหกร้อยห้าสิบอ่ะ เออ แต่ทุกคนไปก็เราก็ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
เออ นั่นแหละทุกคนก็ ไปซื้อกับข้าวมาตามที่บอกอ่ะ วันศุกร์นะ ก็เดี๋ยวเก็บกับทุกคนอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะเนาะ
อือฮึ
จะช่วยแม่หรือเปล่า หรือจะไป ทบทวน ข้อสอบ
อือฮึ
คือพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมทุกคน อเล็กอ่ะ คือ จะจบมปลายแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้อเล็กจะเรียนต่อเลย
ครับ
เพราะว่าจะจะไม่หยุดจะเรียนต่อมหามหามหาวิทยาลัยเลย จะไม่หยุดคือจบม หก แล้วก็ ไปต่อมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วเนี่ยทุกคน ใครจะเรียนต่อเลยโดยไม่หยุดช่วงนี้ช่วงนี้นี่เนาะ เพราะว่าถ้าถ้าจบถ้าจบม หก เดือนมิถุนาใช่ไหมเล็ก เดือนมิถุนาจบม หก
Ja.
เอ่อ Höst เดือน เริ่มต้นเดือนไหนที่จะได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอเล็กไม่หยุดไง Vilken vilken månad นะ
Som begynner skole.
อ๋อ Som begynner universitet
Er ikke det august?
August
Eller? Jeg tror det.
น่าจะแบบเปิดเรียนก็สิงหาเลยเนาะ
Mm, jeg tror det, mamma.
อ่าเปิดเปิดเทอมใหญ่ก็สิงหาเลยก็เข้า universitet
ผมรู้จะได้ ข้อความ มิถุนา ถ้าเข้าหรือไม่เข้า
เออแต่จะถ้าถ้าเกรดได้เข้าหรือไม่เข้าคือพรุ่งนี้ที่พูดเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยคือพรุ่งนี้อเล็กจะไปสอบ เนาะ
ครับ
จะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยพรุ่งนี้
อืม
ก็คือสอบตั้งแต่แปดโมงจนถึง กี่โมงห้าโมงเย็น
ครับ
คือสอบคือสอบทั้งวันน่ะทุกคน อันนี้ก็เอาใจช่วยอเล็กเพราะว่าอเล็กก็จะเข้ามหาวิทยาลัยทุกคนแต่ทุกคนน่ะต้องสอบเข้าเพราะคิดว่าเกรดม หก เรา
มันไม่ถึง
อ่ามันไม่ถึงหรือว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่าเพราะว่าเกรดยังมาไม่หมดไงทุกคน
ครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนทุกคนต้องไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าแบบถ้าได้เกรด A หมดของม หก เนี่ยคือไม่ต้องทุกคนก็คือไปได้เลยอะไรเนี้ยสมัครเข้าได้เลย แต่ละเราไม่ได้เกรด A ไง A มีไม่กี่ตัวไงก็เลย ก็เลยต้องสอบเข้าเนาะแต่ว่านักเรียนหลายคนคือเกือบทุกคนอ่ะเขาสอบเข้าหมดเนาะ
อืม
อืมงั้นแหละก็เอาใจช่วยอเล็กหน่อยนะทุกคน <laughs> พรุ่งนี้อเล็กไปสอบ
ครับ
นั่นแหละอ่ะเรามาเก็บ <laughs> จบแล้วแล้วพรุ่งนี้เอาต่ออีกนิดนึง <laughs> พรุ่งนี้ตามที่บอกก็พออเล็กไปไปทั้งวันพรุ่งนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยซื้อของวันนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพรุ่งนี้แมทธิวมีแข่งที่สต็อกโฮล์มจริงๆอ่ะพ่อกับแม่จะไม่ไปที่สต็อกโฮล์มเพราะว่ามันมันไม่ใช่ว่าไกลนะทุกคนแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ไปที่ที่สต็อกโฮล์มเนาะ
ครับ
ส่วนมากเพราะว่ามันไม่ใช่กลางวันไงวันนี้มันไม่ใช่กลางวันเนาะส่วนมากอเล็กแมทธิวมีแข่งตอนสี่ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรนะที่สต็อกโฮล์มแต่พรุ่งนี้ก็คือกลางวันไงทุกคนเราก็เลยจะไปดูแมทธิวจริงๆแมทธิวบอกว่าแม่แม่พรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้ต้องไปดูนะ <laughs> เล่นกับฮัมมาบีพรุ่งนี้ต้องไปดูนะว่างั้นเออแม่ก็เลยบอกเออถ้างั้นก็มี
ครับ
plan ละเออถ้างั้นนะเราก็จะไปโอเคทีนี้ละเก็บจริงแล้วทุกคน <laughs> ไปเก็บ <laughs> สรุปซื้อขนมมาฝากน้อง
นี่มันคืออะไร
ฮะ
อ๋อข้าวโพดข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพด
บอกช่วยข้าวโพดถ้าเราไม่ชอบคุณ
เดี๋ยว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 นะเลย ผักต่างๆทุกคน วันนี้แตงถูกเลยซื้อมาสี่ลูก สองลูกสิบห้าโครน
ใช่
ปกติสองลูกสามสิบนะ
อืมก็ถูกทุกคน
เออวันนี้ถูกก็เลยหยิบมาสักสี่
อันนี้มะนาว อันนี้แอปเปิล อันนี้ก็แอปเปิล ก็มันฝรั่ง
ไข่นี่ขาดไม่ได้ทุกคน คืออาทิตย์หนึ่งอ่ะยี่สิบฟองอ่ะไข่อ่ะ <laughs> อย่างน้อยๆก็แบบติดตู้เย็นไว้ เวลาไม่มีก็ไข่เจียว นี่เป็นสเปรย์ห้องครัวทุกคน ขจัดคราบมันแล้วก็ อันนี้ขจัดคราบมัน อันนี้ก็ปกติจ้ะ ก็เช็ดเช็ดถูถู วันนี้ถูกก็เลยซื้อมาสอง สองเท่าไหร่นะ สองยี่สิบห้าเหรอหยอง
หยอก
สองหรือสามสิบห้าหรือยี่สิบห้าเออ
ยี่สิบห้า
ไปซื้อมา
แต่เรา
อันนี้ของห้องน้ำจ้ะ
ก็เท่าเดิมนะ
ไปนี่ไปนี่เออเดี๋ยวแม่เก็บเองตรงนี้ หมดแล้วเหรอ
อ้าวเที่ยงนะลูก
อะไรล่ะ
นี่
อะไรล่ะ
เออโซลีน
ดูดูให้แม่ดูอะไรล่ะ
นี่มันจะ
อันนี้กาแฟ กาแฟ ไปซื้อพริกเออร้านไทยในในเมืองนี่แหละจ้ะ ได้แบบนี้มาหนึ่งห่อทุกคน เพราะว่ามันมีเยอะอยู่แต่ว่าลองเอามาหนึ่งห่ออันนี้เรายังไม่เคยกินเลยทุกคนแต่ว่าเป็นเม็ดเล็กๆอยู่นะ เม็ดพริกแห้งเด็ดก้านเขาว่าอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า ก็ลองเอามาดูถ้าเป็นแบบใหญ่ๆมากแบบสั้นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็แบบมันจะเหนียวมากอะทุกคนเออก็เลยลองนี้มาหนึ่งดู ดูว่าพอพอติดบ้านไว้อะทุกคนเออมันต้องได้ใช้อะทุกคนพริกแห้งอะนั่นแหละ ก็มันไงกำลังออกสีแล้วมันลงเนี่ย
ไม่เคยได้เดี๋ยว
ดูบวบ บวบฝรั่ง <laughs> ตัวนี้แบบอเล็กขอมาทุกอาทิตย์นะทุกคนนี่บวบดูว่าจะทำอะไรกิน <laughs> ลูกอันนี้วันนี้สิบสามโครนหนึ่งอันหนึ่งลูกเนี่ยสิบสามโครนทุกคน เก็บดีๆ ตากไว้ก่อน
Ingenting.
จักอีหยัง ได้หรือเปล่า ดีๆลูก เอาออกเลยเอาออกแล้วก็ใส่มะนาวกับอันนี้ เอ้นี่ของแม่ใส่ถุงไว้นะไอ้อะไรนะขิงเนี่ยลูก
Begge to.
อันละ อันนั้นอ่ะแม่ล้างแล้วอันนั้นเป็นอันเก่าล้างแล้วไม่เป็นไร ถ้าใส่ทุกอย่างอ่ะถ้าใส่ถุงไว้แล้วมันจะไม่เหี่ยวอะค่ะ นี่จากพริกทุกคน พริกแห้ง เดี๋ยวผึ่งไว้ก่อน วันนี้บอกแมทธิวว่าแมทธิวเลี้ยงพิซซ่าแม่นะ วันศุกร์มีบุฟเฟ่พิซซ่า คือแมทธิวเนี่ยเขาแบบว่าถ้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 าอ่า อะไรนะเขาเรียก อ่าเขาจะขี้เหนียวนิดนึงอ่ะเออเขาเขาจะขี้เหนียวนิดนึงเขาจะคิดเยอะนิดนึงถ้าบอกว่า เลี้ยงเลี้ยงพิซซ่านะถ้าเขาไม่เต็มใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า ไม่ได้ ใช่ไหม เออเขาจะบอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขามีตังค์นะเออเขามีตังค์แต่ว่า จะยากนิดนึงอ่ะเวลาให้เขาเลี้ยงพิซซ่านะ <laughs> เออ มาดูว่าเขาจะเลี้ยงพิซซ่าไม่เอาครับตรงนั้นเดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้อันนี้เดี๋ยวไปทิ้ง ในกระสอบนู้น อืม อาหารก็ประมาณนี้ต่ออาทิตย์จ้ะก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มในระหว่างอาทิตย์เนาะก็พอดีสี่คนจ้ะ เออพยายามคุมงบมันคุมยากเลยแต่ในแต่ละอาทิตย์นะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่เกินเกินงบที่เราแบบ เอ่อ ที่ตั้งไว้ในแต่ละอาทิตย์เนาะทุกคนมันกินสี่คนทำงานสองคนไงทุกคนมันเลยต้องแบบ save นิดนึงอ่ะ <laughs> มัน save นิดนึงอ่ะทุกคน อืม นั่นแหละก็ กว่ากว่าจะเลี้ยงลูกโตแต่ละคนทุกคนจะอันนี้คือไม่ได้บ่นนะคือเล่าสู่กันฟังว่าเออเออเราต้องเป็นพ่อแม่ เมื่อพร้อมจริงๆนะไม่งั้นเลี้ยงลูกไม่โตอะทุกคนนั่นแหละลูกไม่ใช่ภาระนะทุกคนแต่เรามีเขาแล้วเราก็ทำหน้าที่เราเต็มที่เลยเต็มที่เลยเนาะเล็กเนาะนั่นแหละก็อย่าให้เขาว่าได้ว่าเป็นพ่อแม่ไม่ไม่ไม่เลี้ยงลูกไม่ดีอะไรอย่างนี้เออเลี้ยงดีทั้งอาหารเลี้ยงดีทั้งการเรียนรู้สั่งสอนนะเล็กเนาะอาหารก็ไม่เคยให้ขาดเนาะ เนาะสอนแม่ก็สอนเนาะเออนั่นแหละก็ทำเต็มที่จ้ะทุกคนฝากคลิปไว้สำนี้จ้าบ๊ายบายดูว่าน้องจะเลี้ยงพิซซ่าหรือเปล่าไม่งั้นก็จะหาของในตู้เย็นทำกินแล้ววันนี้ <laughs>